นี่มีอันนี้ ที่ ไม่น่าจะหยิบได้เพราะต้องจ่าย Robux นะครับ ปลาแซลมอนหอยเชลล์ อูนิ ปูอัดนะครับ โอเคครับก็สวัสดีทุกท่านที่รับท่านรับชมกับเกม Roblox ครับซึ่งวันนี้อยู่กับร้านอาหารญี่ปุ่นนี่เองครับ ก็ ก่อนที่จะเข้าร้านก็ เดี๋ยวชมภายนอกกันก่อนนะครับ มันก็ก็จะมีร้านสะดวกซื้อครับ นี่ก็จะมีแบบพวก ขนมขบเคี้ยวนะครับ นี่ แล้วก็มีพวกเครื่องดื่มต่างๆ ต่างๆนี่เองนะครับแล้วก็อาหารสำเร็จรูป นะครับ เอ้ยมีตู้ เอ ที เอ็ม ด้วยอ๋อ อันนี้มันเสีย Robux ดีกว่า ซึ่งผมไม่มีตังค์เลยครับ แล้วก็มีมีร้านผลไม้หวานด้วยก็คือผลผลไม้จิ้มน้ำเชื่อมนี่แหละนะครับ แล้วก็มี ยากิโทรินะครับ โอ้น่ากินอยู่นะ เดี๋ยวท้ายคลิปค่อยรีวิวแล้วกัน นะครับ ถ้ามีตังค์นะ โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตปิดเพลงก่อนครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะโดนลิขสิทธิ์ นี่ส่วนตรงนี้ก็จะมี สวนเดินเล่นด้วยครับแล้วก็เอาไปนั่งปิกนิกได้ครับ นี่เลยนะครับ โอ้แล้วก็มีน้ำตกด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวเข้าร้านกันเลยครับ
いらっしゃいませ。
โอ้ นี่อันนี้คือบรรยากาศในร้านนี่เองนะครับ มันก็จะมีตรงนี้ แล้วก็เราสามารถเป็นเชฟได้นะครับแต่ต้องเสีย Robux นะครับ นี่ สายพานมาอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็มันมีสุ่มกาชาด้วยครับ นี่ ก็จะได้พวกตะเกียบ พวกอะไรเงี้ย โอ้มีแมวนำโชคด้วย นะครับ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราทำตามด้วยเลยโอ้โห เหมือนเป็นพนักงานเรียกร้านเลยนะครับ อันนี้ที่คีบซูชินะครับ เฮ้ย อันนี้ มีร้านอาหารส่วนตัวด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวค่อยเข้ากันครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นชั้นสองนะครับ นี่เลย ก็จะทางทานแบบสายพานไม่ได้นะครับ โอ้ มีห้องน้ำด้วย ห้องน้ำก็ประมาณนี้ โอเค โอเค ไหนดูห้องอาหารส่วนตัวหน่อย เอ้ย เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมผมเข้าไม่ได้เนี่ย อันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันนะ ว่าทำไมผมเข้าไม่ได้ โอเค ไหนๆผม ก็เข้าไม่ได้ก็ เน้นกินอาหารแบบนี้ให้ดูกัน นี่ มันก็จะมีอันนี้ โอ้ แล้วก็มีทายากิด้วยนะครับ นี่เป็นสายพานแบบนี้ แล้วก็บางอันที่ผมไม่สามารถจิบได้นะครับ เพราะว่า เอ้ย มีพนักงานมาเสิร์ฟไอ้นี่ด้วย เสิร์ฟน้ำจิ้มกับ ไอ้ วาซาบินะครับ แล้วก็ซุปมิโซะนะครับ แล้วก็ทาโกยากิ โอ้โห อันนี้ของ อันนี้ของชอบในชีวิตจริงเลย เอาจริงนะ แล้วก็มีอันนี้นะครับ นี่เลย แล้วก็ แล้วก็คีบตะเกียบกินอย่างนี้เลยนะครับ นี่เลยครับ คือเราสามารถกินได้ไม่ไม่จำกัดเลยนะครับ ก็สำหรับใครที่ไม่มีตังค์ไปกินอาหารญี่ปุ่นก็สามารถมาเล่นแบบนี้ได้เลยนะครับ โอ้ มีพนักงานเก็บจานด้วย โอ้โห โอเค กินทายากิต่อนะครับ เมนูนี้ซื้อไม่ได้ มีนัตโตะด้วย มีอันนี้ แล้วก็มีขนม อันนี้ด้วย มีอันนี้ด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวจะไล่กินทีละเมนูกันนะครับ โอเค อันนี้คือนัตโตะครับ นี่เลยอันนี้นัตโตะ เป็นประมาณนี้ครับ โอ้โหพนักงานเดียวเก็บจานไวจังเลย แล้วก็มีอันนี้ โอ้โหเห็นแล้วอยากกินในชีวิตจริงเหลือเกิน แต่ตังค์ไม่มี นะครับ แล้วก็ซูชิปูอัด นะครับ แล้วก็อันนี้ โอ้โหขอหยิบแซลมอนก่อนแล้วกัน เดี๋ยวหยิบก่อนเดี๋ยวค่อยวางนะครับ โอเคหยิบก่อนหยิบก่อน แล้วมีกุ้งด้วย เอ้ยซูชิไข่หวาน แล้วก็ปลาทูน่า โอเคหยิบไม่ได้ละ โอเคโอเคนี่ก่อนนะครับ วากิวหยิบได้ไหมเนี่ย อันนี้หยิบไม่ได้แฮะต้องเสียตังค์ นะครับ ปลาเมนูนี้ก็ต้องเสียต้องเสียตังค์นะครับ โอเค ซุมิจุมิโซะผมหยิบไปแล้วนะครับ ทาโกยากิ เอามาอีกรอบก็ได้ เพราะผมอาจจะจำไม่ได้ ว่าผมหยิบเมนูไหนไปบ้าง อันนี้ไข่หวาน แซลมอน กุ้ง หยิบนี่ด้วย แล้วก็เกี๊ยวซ่า โอ้โหถ้าเป็นเกี๊ยวซ่าทอดนี่เด็ดของเด็ดเลยนะ เพราะว่าอันนี้ อันนี้เคยกินในชีวิตจริงอยู่ ส่วนกุ้งชุบแป้งทอดนี้หยิบไม่ได้ นะครับ หยิบไม่ได้เพราะเสียตังค์ไม่ใช่เต็มหรอก
Oh no!
เฮ้ยปลาอูนิ โอเค อันนี้ซูชิแซลมอนนะครับ อันนี้ซูชิครับ อันนี้ น่าจะเป็น อันนี้ผมจะไม่ได้ละส่วนนี้กุ้ง ข้าวเปล่า แล้วก็เจลลี่ครับ ปึ๊บ อูนิทะเล แล้วก็อันนี้หอยเชลล์เกี๊ยวซ่า แล้วก็ ข้าวปั้นสาหร่าย กินอูนิกันเลย ซึ่งอูนินี่ยังไม่เคยกินในชีวิตจริงนะ เพราะราคาแล้วก็หลายตังค์อยู่นะครับ แล้วก็เกี๊ยวซ่าครับ แล้วก็หอยเชลล์ แล้วก็ ข้าวปั้นห่อสาหร่าย โอเค มีอันนี้ แล้วก็ ทายากิ สมิโซะผมกินไปแล้วนะครับ เดี๋ยวจะลองหยิบเมนูอื่น อันนี้ก็กินไปแล้ว เหลือแต่แบบ ม้วนๆที่ยังไม่ได้กิน อันนี้กินไปแล้วนะครับ จำได้ กุ้งรูพวกนี้ยังไม่ได้กินครับ โอเค นี่พนักงานก็คอยมาเก็บจานนี่เอง เก็บจานนะครับ อ๋อ แล้วก็ สามารถเราก็สามารถสั่งเมนูได้เองได้ด้วยนะครับ นี่สั่งเครื่องดื่มได้นะครับ มีอันนี้นะครับ เหมาให้หมดเลย นะครับ แล้วก็อันนี้ โอเคเดี๋ยวสั่งทีละประเทศประเภทแล้วกันนะ ว่าเต็ม เดี๋ยวมันเต็มนะครับ นี่มีอันนี้ ที่ ไม่น่าจะหยิบได้เพราะต้องจ่าย Robux นะครับ ปลาแซลมอนหอยเชลล์ อูนิ ปูอัดนะครับ ทาร์ตไข่ผมหยิบได้ไหมเนี่ย เฮ้ยหยิบได้ด้วยโอเค ส่วนอันนี้ล่ะหยิบได้ไหมโอ้ยหยิบได้หยิบได้โอเค ปลาหมึก อันนี้ผมหยิบไม่ได้เสียตังค์ นะครับ ซึ่งมีบางอันที่ที่ต้องจ่ายตังค์นะครับ อันนี้ไข่แซลมอน ซึ่งน่าจะเป็นแบบเกมพาร์ทนะครับ อูนิ แล้วก็อันนี้ โหอันนี้น่าจะอยู่ไกลเกินก็ต้องย้ายที่นั่ง เอ้ย นั่งนี้ ไอ้ทาร์ตไข่นะครับ โอเคกินได้ละ โอเค ต่อไปเป็นประเภทม้วน โอเคสั่งมาให้หมดเลยนะครับ โอเคมาแล้ว นี่ พวก พวกโลต่างๆนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับนี่ ที่ผมยังไม่ได้กิน ที่ผมยังไม่ได้หยิบจากสายพานนะครับ เดี๋ยวกุ้งทอดผมกุ้งชุบแป้งทอดผมหยิบไปได้ไหมเนี่ยอ๋อหยิบไปได้โอ้โห เสียดายนะครับ มันอร่อยมากนะจริง แล้วก็ สาหร่ายโล นะครับ แล้วก็ชุบแป้งทอด แล้วก็อันนี้ เฮ้ยเนื้อวากิวเนื้อวากิวผมหยิบได้ไหมเนี่ย เนื้อวากิว เฮ้ยอันนี้ปลาไหลด้วยว่ะ หยิบไม่ได้แฮะ เสียดายนะครับ แต่อร่อยน่าดู โอเค ต่อไป เป็นอันนี้ สั่งไม่หมดสั่งไม่หมด โอเคระหว่างรอก็ มีอะไรอีกอันนี้คือประเภท ของกินเล่นอะไรประมาณนั้นครับ อันนี้คือของหวาน อ๋อแล้วก็มีแบบ เมนูคัสตอมพิเศษด้วย นี่เมนูพิเศษก็จะมีพวก ชาดำคาเวียร์ ไดฟุกุปลาไหลชาเขียว แล้วก็อันนี้ด้วย ฮานามิ อันนี้เป็นชื่อขนมเลย <laughs> นะครับ แล้วก็สามารถสั่งเป็นแบบคัสตอมแบบไอ้นี่ได้ นะครับ เป็นแบบไอ้เขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นกล่องเป็นข้าวกล่องครับ อันนี้เอานี้แล้วกันนะครับ ไซส์เป็นข้าว ชูชิเป็น เอาเป็นนี่เลยกันไข่หวาน สีสีกล่องก็ เอาเป็นนี่เลยนี่เลยก็ได้นะครับ สร้าง ซึ่งอันนี้ผมสร้างไม่ได้หรอก เอาจริง เพราะว่า ต้องเสีย Robux นะครับ นี่มีอันนี้ปลาแซลมอนมีอันนี้ มีอันนี้ นี่โอเค นี่ประเภทนี้ก็เป็นประมาณนี้แหละนะครับ อ๋อจริงๆก็ไม่มีเครื่องดื่มด้วยนะครับนี่เลยสั่งมาให้หมด ส่วนของหวานนี่ เอ้ยไอติมสตรอเบอรี่ยังไม่ได้กินเลย ที่เหลือเอ้ยอันนี้ก็ยังไม่กิน นี่มีนี่ อันนี้ แล้วก็เครื่องดื่มนี่ <laughs> อันนี้แล้วก็เลมอน โค้ก ไอติมสตรอเบอรี่โมจิ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ เอาจริงนี่ผมเกือบลืมแล้ว เอาจริงอันนี้ผมเกือบลืมแล้วนะครับ โอเคหมด อันนี้โซดานะครับ โอ้ยตรงหลายซดอยู่นะ ต่อไปน้ำเปล่า ต่อไปน้ำมะนาว เลมอนโซดา โค้ก จริงๆก็สามารถซื้อในซูเปอร์มาร์เก็ตได้นะเครื่องดื่มพวกนี้ ต่อไปกิน ไม่ใช่ไอติมสตรอเบอรี่ดิเป็นโมจิสตรอเบอรี่อันนี้โมจิธรรมดา โอเคครับ แล้วก็มันจะมีแบบสุ่มกาชาด้วยโอเคเดี๋ยวผมสุ่มให้ดูแล้วกัน ผุน ก็ประมาณนี้ครับ เกลือหน่อย แล้วก็มีเล่นนี่ด้วย ที่คีบหมี นี่ได้แล้วนะครับ ตัวหนึ่งบ้าง โอเค ออก ออกก็ไม่ได้ ไม่เป็นไร นี่ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ โอเค เดี๋ยวผมจะลองซื้อของพวกนี้ดูครับ นี่ ซื้อเลย เพลิดเพลินไป อ๋อ มันอยู่นี่ มันซื้อแล้วนะครับ <laughs> หยิบเพลิน กดเพลินไปเลยนึกว่าซื้อไม่ได้นะครับ โอเค ไม่เป็นไร นี่มีนี่ด้วยนะครับ อ่ะซื้อเลย เป็นประมาณนี้ครับ ต่อไปตู้กดน้ำ เอาเป็นชาเขียวนี่กัน ชอบกินในชีวิตจริง แบบชาเขียวนี่ชอบซื้อในชีวิตจริงมาก พวกชาเขียวฟูจิอะไรเงี้ย ส่วนซุปเปอร์มาร์เก็ต นี่มีพวกขนม เอาอันนี้แล้วกัน มันคล้ายๆแบบที่เคยกินในชีวิตจริง เอ้ย มีร่มด้วย ขอร่มหน่อยกัน เอ้ย โอ้โห ร่มห้าร้อย แพงจัง
Oh no!
อ้าว เฮ้ย ทิ้งของ ทิ้งของแบบนั้นได้ไงเนี่ย โอ้โห อันนี้ผมจะลองกดดูเฉยๆนะครับ สมมติ สมมติพอผมซื้อ อันนี้ปุ๊บ แล้วแบบ เรากินไม่หมดอย่างเงี้ย <laughs> ทิ้งตรงนี้เลยแบบ ทั้งๆที่ยังเหลือแบบ เหลือเยอะ เสียดายของนะครับ โอเค ไม่เป็นไร โอเค ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดแชร์ด้วยครับ ถ้ามีมา ก็คอมเมนต์ใต้ล่างคลิป นี้ด้วยครับ วันนี้ขอลาไปก่อนครับ บาย